สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานราคาย่อมเยาเน้นใช้งานผ่อนชิลครับคันนี้ NISSAN TIIDA นะครับเป็นปี สองพันแปด หนึ่งจุดหก ออโต้ตัว G นะครับชมเช็คดูรถที่บางแคนะครับรถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับไม่มีชนหนักตัดต่อไมล์น้อยมากครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับใครที่กำลังเล็งหาใช้งานนะครับคันนี้เป็น ห้า ประตูครับทรงสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับภายในงามๆครับเน้นหาใช้งานนะครับผ่อนชิวๆเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์เลยครับผ่อนสบายไปกันได้ทั้งบ้านนะครับภายในกว้างขวางพอประมาณครับเน้นใช้งานสุดคุ้มแน่นอนนะครับลองเช็คและคำนวณดูได้ว่ารุ่นนี้ชอบหรือไม่ถ้าเน้นใช้งานนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับรอรับรถได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานครบสมบูรณ์นะครับภายในเบาะหนังเดิมจากโรงงาน Central Lock Airbag เอ บี เอส ครับเช็คชมดูได้ครับไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับเน้นดูรถทดลองขับที่บางแคนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดกำลังเล็งหาใช้งานนะครับฝากไว้เลยครับคันนี้ปี สองพันแปด NISSAN TIIDA หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับเป็น ห้า ประตูทรงนิยมนะครับถ้าเป็นค่ายอื่นนะครับราคานี้หายากแน่นอนนะครับปี สองพันแปด เหยียบ สามแสน นะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับงามๆครับเอาไปใช้งานกันได้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับตัวนี้สภาพดีงามหาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกตัดสินใจนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอในส่วนของ NISSAN TIIDA นะครับอะไหล่ค่อนข้างหาง่ายไม่แพงไม่ยากลองเข้าไปศึกษาได้ใน Tiida ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับและใน YouTube ก็มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอคร่าวๆนะครับถ้าท่านสนใจพร้อมจบไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับถ้าเน้นหาใช้งานนะครับตัวนี้น่าสนใจมากๆครับอะไหล่หาง่ายครับเพราะว่าเขาเป็นนิสสันนิสสันเขาจะออกแบบมาให้อะไหล่ใช้ด้วยกันเองได้ครับตัวนี้ถ้าถามจริงๆแล้วใช้ง่ายไหมต้องบอกว่าใช้ง่ายครับจริงก็คือรุ่นที่เป็นแท็กซี่นะครับก็ถือว่าอะไหล่ต้องไม่แพงแน่นอนและต้องอึดถึกทนอยู่แล้วครับเขาถึงกล้าเอาไปทำแท็กซี่นะครับฉะนั้นคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับผมแค่เพียงยกตัวอย่างประกอบเท่านั้นนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับมีจอมาให้เรียบร้อยเบาะหนังสีดำใหม่สะอาดสวยๆเลยครับปี สองพันแปด สภาพใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอีกแล้วครับนำมาฝากนำมาเสนอนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับถ้าใครเห็นด้วยนะครับกดลิงก์ไลน์สอบถามไปดูรถทดลองขับเอกสารดีรับรถหรือใครจะตัดเงินสดก็ไปเช็คได้นะครับเบาะหลังพับได้นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจอีกแล้วครับเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับหาเอาไว้ใช้งาน ใจจริงเลยต้องบอกว่าสุดคุ้มครับ เมื่อวานผมลง Tiida สีดำนะครับ ปี สองพันสิบสอง ถ้าใครจะไปชมตัวนั้นก็ได้นะครับ ราคาก็เท่ากันนี่แหละครับ แต่ได้ปี สองพันสิบสอง อันนี้ได้สภาพนะครับ เป็น ไมล์น้อยแล้วก็โดยรวมนะครับ ชมเช็คตรวจสอบดูได้นะครับ คันนี้สภาพดีมากๆครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมการซ่อมบำรุงดูแลอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ก็เข้าไปได้ครับ ใน Tiida ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริง สามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษหรือตัวท็อปนี่แหละครับ ลองชมนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ ราคานี้ต้องบอกเลยว่าให้พี่น้องช่วยตัดสินใจดีๆครับ มันน่าสนใจมาก ผ่อนชิวๆนะครับ อย่าคิดว่าผ่อนรวมแล้วจะเป็นเท่าไหร่ เราใช้งานวันละร้อยนี่สุดคุ้มจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าแจ่มแจ้งมากๆนะครับ ก็ฝากก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้ขอความกรุณากดหนึ่ง กดหนึ่งอีกครั้ง ขอย้ำกดหนึ่งขอบคุณครับ